เดี๋ยวเราไปดูประเด็นเรื่องของชุดตรวจโควิดนิดนึงละกันค่ะ จะพาไปดูความคืบหน้านะคะสำหรับนักวิจัยในจีนที่สามารถจะพัฒนาชุดตรวจโควิด DNA ได้สำเร็จแล้วก็แม่นยำเท่ากับ RT-PCR แต่ว่าประหยัดเวลามากขึ้นนะคะ เพราะว่าใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 4 นาทีเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ RT-PCR ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะตรวจโควิดด้วยชุดแบบการตรวจ DNA เนี่ยก็จะทำให้เรารู้ผลได้ทันทีเลยนะคะ วันนี้ทางเว็บไซต์ของ SCMP ค่ะ สื่อภาษาอังกฤษในฮ่องกงเอง ก็มีการรายงานอ้างนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฟูตัน ในนครเซี่ยงไฮ้ของจีนนะคะ ที่ระบุว่าประสบความสำเร็จในการพัฒนาชุดตรวจโควิด-19 โดยใช้เทคโนโลยี DNA นักวิจัยจีนระบุว่าการตรวจแบบ DNA เนี่ยมีความแม่นยำเทียบกับการตรวจแบบ RT-PCR ที่นิยมใช้ตรวจโควิดทั่วโลกในปัจจุบัน แต่ว่าเทคโนโลยีล่าสุดใช้เวลาในการทราบผลลดลง เหลือเพียงแค่ไม่ถึง 4 นาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งทีมนักวิจัยก็ระบุนะคะว่าชุดตรวจดังกล่าวเนี่ยใช้เทคโนโลยี DNA ควบคู่กับแผงวงจรขนาดเล็กที่จะแปลงผลทางพันธุกรรม จากตัวอย่างเชื้อเป็นสัญญาณไฟฟ้า ก่อนที่สัญญาณดังกล่าวเนี่ยจะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟน แล้วก็ประมวลออกมาเป็นผลตรวจในที่สุดค่ะ โดยงานวิจัยในนักวิทยาศาสตร์จีนที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Biomedical Engineering นะคะ ก็ชี้ว่าเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นจะทำให้การตรวจโควิดง่ายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ผลในการตรวจเนี่ยแม่นยำ สะดวกกว่าวิธีที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันด้วยนะคะ ซึ่งชุดตรวจแบบนี้สามารถจะไปใช้ในสนามบิน คลินิก หรือแม้กระทั่งใช้งานตามบ้านค่ะ โดยไม่ต้องรอผลนานแบบ RT-PCR นะคะ ผลการวิจัยแบบการตรวจด้วย DNA เนี่ยของนักวิจัยจีนสามารถที่จะตรวจจับเชื้อโควิดในกลุ่มตัวอย่าง 33 คนค่ะที่ผ่านการตรวจ RT-PCR แล้วพบเชื้อได้ภายใน 4 นาที โดยใช้เวลาเฉลี่ยแล้วคนละแค่ 1 นาทีเท่านั้น ขณะเดียวกันก็ยังไม่แสดงผลบวกลวงในกลุ่มอาสาสมัครที่ไม่ติดเชื้อโควิด 54 คนด้วยนะคะ โดยในจำนวนนี้เนี่ย 23 คนมีอาการป่วยเป็นไข้แต่ไม่มีเชื้อโควิด-19 ปัจจุบันการตรวจโควิด-19 ตอนนี้เท่าที่เราใช้กันนะคะ ก็เหนือจาก ATK ที่เราตรวจกันที่บ้านแล้วเนี่ยก็ยังมี RT-PCR ที่จำเป็นจะต้องนำเชื้อไปตรวจในห้องทดลอง ซึ่งแม้ว่าผลเนี่ยจะมีความแม่นยำ แต่ว่าก็ต้องรอผลค่อนข้างนานนะคะ อย่างน้อยๆก็ 1 วัน ขณะที่การตรวจแบบ ATK เนี่ยผู้ตรวจสามารถจะทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็รู้ผลได้เลยภายใน 10 ถึง 30 นาทีนะคะแต่ว่าความแม่นยำก็ยังไม่เทียบเท่าการตรวจแบบ RT-PCR ซึ่งใช้เวลานานกว่ามาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าเรามีการตรวจรูปแบบของ DNA จริงๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราประหยัดทั้งเวลา แล้วก็ความสะดวกในการตรวจก็จะมีมากขึ้นในขณะที่ผลความแม่นยำก็เทียบเท่ารูปแบบของ RT-PCR ทีเดียวค่ะ